เดินมาไม่ไกลเลยนะคะไม่ถึง100 เมตรก็จะมาเจอกับสี่แยกตรงนี้ พอเสร็จแล้วเนี่ย ข้ามไปก็จะเจอสะพานใช่ไหมเดี๋ยวข้ามสะพานอีกทีหนึ่งก็ใกล้ถึงแล้ว เห็นไหมนี่ไงเกาะ Dejima เดี๋ยวเราจะข้ามไปเที่ยวตรงนี้กันไป ว่าน อยู่ไหนอะโอ้โหถ่ายรูปเพลินอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เพลิน
นี่ไงจะให้มาดูว่าเดี๋ยวเราจะข้ามไปดูในเกาะนี้กันตรงนี้เห็นปะมันจะไม่ใช่เกาะที่แบบเป็นเหมือนเกาะที่เราไปเมื่อเช้าอันนี้จะเป็นเกาะที่เขาสร้างขึ้นมาแต่ก่อนใช่ไหมเมืองนี้มันเป็นเมืองท่าเขาก็จะมีการแบบคนญี่ปุ่นจะให้คนต่างชาติมาอยู่รวมกันก็กระไรอยู่ก็เลยสร้างเกาะ
อืม อืม แยกออกมา
ให้อยู่ตรงนี้ก็แล้วกันประเทศแรกที่มีประชากรที่เป็นต่างชาติมาอยู่ที่นี่ก็คือประเทศโปรตุเกส
โปรตุเกสครับ
ใช่เขาก็มาอยู่ที่นี่ก่อนใครเลย ฉะนั้นเนี่ยมันก็มีเรื่องเกี่ยวกับพวกเรื่องของศาสนาอะไรอย่างเงี้ยมาด้วย เป็นเหมือนกับศาสนาคริสต์อะไรอย่างเงี้ย มีนิกายต่างๆติดตามมาด้วย
อืม
เขาก็เลยแบบโอเค
ฮะ
งั้นอยากจะทำประกอบพิธีกรรมอะไรกันก็ทำกันอยู่ในเกาะนี้ละกันฉะนั้นเนี่ยใช่เขาก็เลยขุดคลองตรงนี้ขึ้นมา
ก็แยกกันไปเลย
งั้นตอนนี้เนี่ยเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่า ข้ามไปเลย
ไปเลย
เนี่ยแหละทางเข้า เดี๋ยวเราเข้าตรงนี้เลย อ๋อ นี่ไงที่ซื้อตั๋วตรงนี้ ผู้ใหญ่500เด็ก200 เยน
ลุย แต่ทำไมมันเป็นแบบคนต่างชาติอยู่แล้วมันยังแบบดูเป็นญี่ปุ่นอยู่อะเจ้
อ้าว ก็ญี่ปุ่นก็เป็นคนสร้าง แล้วนี่มันก็ประเทศญี่ปุ่น เขาก็ต้องทำให้มันมีแบบเขาโครงวัฒนธรรมของญี่ปุ่น แต่ว่ามันก็ไม่ญี่ปุ่นซะทีเดียวนะ เท่าที่พี่มองอ่ะ
อันเนี้ยเนี่ยยุโรปแบบยุโรปเลยเนาะ
ใช่
สไตล์อ่ะ
เพราะว่าดูจากเนี่ยญี่ปุ่นไม่มีแน่นอนที่เป็นโคมไฟแบบนี้ หรือว่าจะเป็นทางขึ้นบันไดสองข้างอย่างเงี้ย ไม่มีไม่ใช่สไตล์เขา เขาบอกว่าพื้นที่ตรงเกาะเนี่ยที่เขาสร้างขึ้นมามันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ มันก็จะมีพื้นที่ประมาณสัก 9,000 ตารางเมตรได้
อืมโหดูอันนี้ดิพี่อุ้มมี theater ด้วยอ่ะ
พวกต่างชาติเขาก็ต้องแบบมีวัฒนธรรมอะไรที่มันล้ำๆ เพื่อนๆรู้ไหมเนี่ยที่ลงอินสตาแกรมไปเนี่ยโอ้โห ช่วยกดไลค์หน่อยเถอะมันยากมากนะแต่ละรูปเนี่ยมีคนพานอยู่ และที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะข้างหลังของเราเนี่ยก็คือโบสถ์ที่อยู่ในเกาะ Dejima นั่นเองแสดงถึงว่าตรงนี้เนี่ยมีชาวต่างชาติมาอยู่แล้วพอชาวต่างชาติมาอยู่เขาก็นับถือศาสนาที่แตกต่างไปจากคนญี่ปุ่นใช่ไหมเขาก็เลยสร้างนี่เลยโบสถ์เป็นของตัวเองเลยโบสถ์ของศาสนาคริสต์นั่นเอง
อืม โบสถ์
ที่ Dejima นี่นะคะเขาก็จะมีเหมือนเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ให้สำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยได้ใส่ชุดกิโมโนเนี่ยแล้วก็ถ่ายรูปพร้อมกับบ้านเรือนเก่าๆแล้วก็ใส่ชุดที่มันเข้ากันมันก็จะมีให้เลือกนะคะถ้าเกิดว่าเป็นของผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกเหมือนกันแล้วก็ของผู้ชายนะเขาก็มีมันก็จะเป็นชุดกิโมโนในแบบที่เป็นของผู้ชายมันจะลักษณะแบบคล้ายๆแบบพวกซามูไรหน่อยเดี๋ยวให้น้องว่านลองแต่งดู
อืม ครับลองดูครับ
วาดไป ตรงนู้นเลยเดี๋ยวพี่เลือกสีก่อน
ให้
เอาสีนี้แล้วกันมีผีเสื้อเป็นผู้หญิงหวานน่ะ ก็เลยต้องมีผีเสื้อ อันนี้มันจะเป็นแบบกิโมโนที่เป็นแบบสำเร็จรูปนะมันก็คือสามารถใส่ได้ในเวลาอันรวดเร็วจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็นกิโมโนแบบจริงๆของแท้เลยเนี่ยโหนานแล้วก็ คนใส่เนี่ยต้องช่วยกัน2คนอะรัดเอวเหลือ26แล้ว
เมื่อกี้นะครับเราได้เดินเข้าไปในไดจิมะนะครับก็เป็นเมืองสมัยเอโดะเลยนั่นเองครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราได้แต่งกายสมัยเอโดะออกมาแล้วนั่นเองครับเป็นกิโมโนแบบทั้งผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยอยากจะเดินให้ครบแต่ไม่รู้ว่าจะกล้าเดินเข้าไปหรือเปล่านั่นเองครับเพราะอายนักท่องเที่ยวคนอื่นเพราะคนที่อยู่กับผมเนี่ยแรงมากเชิญเปิดตัวหน่อยครับ
คาวาอิ
<laughs>
กล้าเดินด้วยปะล่ะ
ฮะ
กล้าเดินด้วยไหมพี่สวยขนาดนี้พี่สวยปะนี่เขาไม่มีให้เราดูกระจกเลยเนี่ยในห้องนั้นน่ะนี่อุ้มยังไม่เห็นตัวเองเนี่ยเพื่อนว่าไงมั่งอะสวยปะ
สุดยอด
จริงเหรอ นี่เดินไปได้ปะเนี่ยถามจริง
เจโอเคก็โอเคอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
แต่มันก็ดูน่ารักดีนะพี่ว่า
น่ารักดี
ค่อยๆเดินนี่มันดูจะได้ดูแบบน่ารักญี่ปุ่นเหมือนผีญี่ปุ่นมากกว่าวะ คนเขามองเราเต็มเลยอ่ะ <laughs> สงสัยพี่สวย
ต้องมองแล้วยิ้มด้วยอ่ะ ไปไหนอ่ะ
กลับแล้วไป
<laughs> น่าจะคิดได้แต่ครึ่งทางละ
สวยปะล่ะ โอ๊ยโอ๊ย ขอโทษ ไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อ
เย
ตอ้นนี้นะเรามาเที่ยวดูที่คนญี่ปุ่นเนี่ยสร้างให้คนฝรั่งอยู่แต่เดี๋ยวเราจะไปดูตรงที่คนฝรั่งเขาสร้างเองอยู่เองเลย
โอ้
ไป มาเดินมาอะไรออกจะหนุ่มอย่ามาหายใจแรงใส่
มันเหนื่อย
เข้ามาถึงบ้านเขาแล้วต้องมารู้จักกับเจ้าของบ้านเขาก่อนสวัสดีเจ้าของบ้านเขาก่อนเลย
ครับ
นี่ก็คือคุณโทมัสโกลเวอร์นั่นเอง เป็นชาวสกอตแลนด์ที่มาดำเนินการค้าขายแล้วก็นำพวกวัฒนธรรมหรือว่าอุตสาหกรรมพวกถ่านหินอะไรที่มันมีความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยเอาเข้ามาที่ประเทศญี่ปุ่นเดี๋ยวเราไปดูบ้านเขากัน
ไป ปล่อยพี่อุ้มเข้าไปดูข้างในครับผมหนีออกมาดูข้างนอกคือจริงๆเนี่ยผมอยากมาดู landscape ของบ้านเขาแหละครับเพราะว่าข้างล่างเนี่ยเห็นเหมือนสวนเซนแต่ข้างบนเนี่ยออกมาแบบยุโรปเลยคือแบบข้างล่างนี่แบบ ออกในญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยนะครับแต่ว่าที่สำคัญที่สุดที่ตรงนี้มีก็คือวิวครับคือบ้านเขาเนี่ยสามารถมองเห็นวิวแบบรอบแม่น้ำได้หมดเลยแล้วก็เป็นพาโนรามาวิวที่สวยงามมากๆเลยเนี่ยครับผมก็กำลังสงสัยว่าถ้าฝั่งนู้นเป็นโรงงานอุตสาหกรรมตั้งแต่ยุคสมัยที่เขาสร้างบ้านและเขายังมีชีวิตอยู่เนี่ยผมว่าเขาเลือก location ที่ตั้งบ้านได้ถูกมากๆเลยเพราะว่าเขาอยู่ข้างบนสุดแล้วเขาสามารถควบคุมสิ่งที่เขาเป็นเจ้าของได้หมดเลยอ่ะมันเจ๋งมากเลยนี่ด้วยก็มีป้ายที่บอกว่าจากบ้านเขาสามารถไปไหนได้บ้างทางทิศต่างๆ
ว่านไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยชอบถ่ายรูปแล้วหายประจำเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินคนเดียวก่อนก็ได้ปะมาดูบ้านกับอุ้มก่อน อุ้มว่าเขาได้ที่ดีเลยเนี่ยอยู่บนภูเขามองเห็นได้โดยรอบเลยอะ บ้านแบบวิวดีมากเลยแล้วก็ดูดิลักษณะของเขาเป็นทรงที่แบบว่าเขาทำเองสร้างเองนะมันก็จะลักษณะคล้ายๆกับเป็นสไตล์ฝรั่งหน่อยคนญี่ปุ่นไม่ทำประตูสูงขนาดนี้หรอก ต้องทำประตูไซส์อุ้มดิ อันนี้ห้องรับแขกเนี่ยห้องนอนของแขกเวลาแบบแขกไปใครมาจะมาบ้านนี้ก็มานอนห้องนี้เขามีไม้เท้ารูปหัวหมาด้วยเนี่ยหัวหมาพันธุ์บีโธเฟนด้วยฝรั่งมาก นี่เดินมาหลายห้องแล้วนะเนี่ยยังไม่ครบเลยอ่ะอุ้มว่าคุณโกเวอร์นะเขาสร้างบ้านนี้นี่ไม่ได้กะแบบ <laughs> อยู่แค่ชั่วคราวนะ กะอยู่ตลอดชีพเลยเหอะ Living room for wife นี่เขาโอ้โหอยู่ชัวร์สร้างห้องนั่งเล่นให้เมียด้วย โห ครัวฝรั่งมากอ่ะ
เจอแล้ว
ไปไหนมาเนี่ยโอ้โหนั่งรอตั้งนานแล้วอ่ะปล่อยให้ไปเดินในบ้านคนเดียวอ่ะ
ออกไปนั่งข้างนอกแป๊บเดียวมันอยากดูแบบโอ้โหภูมิทัศน์
สวยดิ
สวยวิวสวยมากเจ้
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มาเที่ยวที่นางาซากิที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งเลยที่ควรมาเนาะอันนี้เราก็ recommend เลยแล้วก็ตั้งแต่เช้าเนี่ยอุ้มก็พยายามที่จะรวบรวมความเป็นเมืองท่าความเป็นเมืองนางาซากิให้ไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารการกินสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถที่จะเที่ยวแบบ one day trip แบบเราได้
แล้วจากตรงนี้มีที่ไหนเที่ยวอีกครับ
มีดิเดี๋ยวไปต่อเลยที่นี่เขาจะปิดแล้วปะ
เราไปไหนต่อครับพี่อุ้ม
ก็เมื่อกี้ดูชาติญี่ปุ่นชาติฝรั่งไปแล้วมีอีกชนชาติหนึ่งเหมือนกันที่อาศัยอยู่ทั่วทุกหัวเมืองที่เจริญแล้วให้ทายชาติอะไร
คนจีนไชน่าทาวน์ใช่ไหม
ทำไมรู้อ่ะเบื่อว่ะเงี้ยไม่หนุก
อยู่ที่นี่อยู่ที่นี่
ไปเดี๋ยวเราไปดูไชน่าทาวน์กันเพราะว่าที่นี่นะเขาก็เป็นเมืองท่าใช่ไหมก็จะมีคนจีนแล้วก็มีเมืองไชน่าทาวน์ที่ไม่แพ้กับที่อื่นเหมือนกัน เย็นๆอย่างนี้เดี๋ยวเราไปเดินเล่นดีกว่าน่าจะหนุก
ดียังไม่เคยไปเลยไชน่าทาวน์ญี่ปุ่น
ไป